ในโอกาสวัน Songranต์นะครับ แต่เราจัดก่อนวัน Songranต์หน่อย ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
นี้ครับก็ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่พวกเราเคารพนับถือดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาวระยองสืบไปขอบคุณครับ